โอ้โหไม่ธรรมดานะครับเพลง
แนวดนตรีดิสโก้
น้องเนื้อก็ดูดีนะฮะน้องสาว
น้องเลยลูกพี่ลูกน้องคุณน้ากับน้องสาวเล่นเลย
ลูกพี่ลูกน้อง ปั้นมาแต่เด็กเลยนะ
ใช่
คือเลี้ยงดูกันมา
เลี้ยงดูกันมา
เอาพูดถึงเพลงของพี่หน่อยครับว่าเป็นแนวอะไรยังไงครับดนตรี
ครับ อันนี้ถ้ารวมๆง่ายๆก็เป็นฟังร็อก
ฟังร็อก
เป็นฟังที่เห็นว่าสัดส่วนจังหวะนี้ก็จะออกแนว funky กระชับกระชับ
คือกระชับ นะฮะแล้วก็มี sound ที่เป็นร็อกอะไรเงี้ยฮะ
ใช่
อ๋อ
sound เป็นร็อกกีตาร์เสียงแตกแต่เป็นฟังร็อก
เห็นไหมครับว่าสมัยนี้มันจะเอาอะไรมาผสมผสมผสมให้เป็นของใหม่
ก็จะเป็นการคือดนตรีสมัยนี้พูดง่ายๆว่ามันถูกเจอไปหมดแล้วฮะดนตรีอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ความใหม่อยู่ที่การ
ครับ
combine ดนตรีเข้าด้วยกัน
ครับ
อาจจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์กับ world music เรเก้กับ death อะไรเงี้ย
หรือเป็น
อะไร
acoustic death
อะไรอย่าง
แ
ยาก
ยาก
อะไรอย่างนั้น
อะไรอะคูสติก
มันจะดีเลยครับ
ส่วนเนื้อหาก็จะเป็น
ดีนะ
ครับ
คำพูดที่ได้ยินแล้วรู้สึก ชื่นใจเช่นบอกว่า
คือมันไม่ใช่แค่ว่าคำว่ารักไม่ใช่อย่างนั้น
อาจจะบอกว่าเช่นพี่เคนวันนี้เช็คออก
อ๋ออันนี้คำพิเศษ
เฮ้ยสำคัญมาก
รู้สึกดี
แต่ถ้ามาถึงพี่เคนวันนี้เช็คเด้งคำพิบัติ
นะ
ครับพี่
สวย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
สวยทัวร์เอาไปขึ้นแล้วเด้งนี่สวยเลย
ประมาณนั้น หรือไม่เบิกล่วงหน้าได้นะ
นี่คำพิเศษ
คำพิเศษแบบหนึ่ง
แล้วถ้าใน MV คำพิเศษคือแบบเหมือน
เป็นห่วงเป็นใยกินข้าวหรือยัง
ที่แบบ ที่จะถามคุณแม่
จากคนที่ เขารัก
อย่า
ถามอะไรอย่างนี้
เราอะไรอย่างนี้
นอนดึกนะอะไรอย่างนี้ครับขับรถระวังนะอะไรประมาณนี้ครับ
สำคัญนะจริงๆผมว่าเป็นความรักจากคุณแม่ที่แบบ
ดีก็ ครับ
ครับ
มันน่าชื่นชมนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆทุกคนที่ดูอยู่นะครับก็อย่าลืมสิ่งที่แบบคนผู้ใหญ่ที่เขาห่วงใยเรานะก็ต้องอย่าลืมตอบแทนคุณเขาด้วย
ก็ลองเอา ครับผม ครับ แค่คำง่ายๆเป็นคำวิเศษสำหรับ
โอ้ยพูดยาก
ผู้ปกครองของเราแล้วคนมีพระคุณของเราแล้วนะครับง่ายๆนะคำง่ายๆกลายเป็นคำพิเศษแล้วก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ
ใช่ เป็นทุกคน นะที่ใช่ ครับ เย่อีกหนึ่งเพลงแล้วมีอีกหนึ่งคลิป
ครับผม อ๋อหนึ่งคลิปมาจากทางบ้านใช่ไหมครับ
ต้องบอกว่าคลิปนี้เขาบอกว่าไม่ธรรมดานะครับถ้าชื่อเพลงก็น่าสนใจแล้วนะครับชื่อเพลงชื่อว่ากลลวงแห่งความรักนะครับชื่อวงที่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะเขาอ่านยังไงนะครับ
อ๋อ ครับผม
อ่านว่า EV นม
นมอู้อย่าเน้นข้างหลังเยอะสิครับ
นม
นม
ผ่านไปเลยว่า EV นมอย่างนี้ดีกว่าไม่
โอเค
EV นม
โอเค
เน้นใหม่เน้นใหม่
คือถ้าพูดผิดไปขออภัยด้วยกันนะครับ
เดี๋ยววันหลังอาจจะได้มาออกรายการและแก้ตัวว่าชื่ออะไรเนาะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
งั้นเราไปดูกันดีกว่าไหมครับ
บนถนนยาวไกล มีผู้คนมากมาย จะมีใครที่ไม่เคยพบกับความเจ็บช้ำบนโลกอันกว้างใหญ่ ความจริงอยู่ที่ใด บอกได้ไหมใครว่าความจริงนั้นอยู่ที่ไหนเพราะฉันตอนนี้มันเจ็บที่ตายและฉันต้องทนอยู่ เสียใจ อยู่กับความเจ็บช้ำกับสิ่งที่คอยตอกย้ำให้ใจไหลมาก้าวไปวันนี้มันเจ็บ เจ็บจนทนไม่ไหว เจ็บจนแทบขาดใจ ช่วยบอกทีได้ไหมว่าฉันต้องทำยังไงเพื่อลบภาพเธอที่ติดอยู่ในใจ มันเป็นเพียงกลลวงของความรักว่าใจเราจะมีค่าพอไหมให้ผมรักดิน แล้วฉันต้องพิสูจน์นานแค่ไหน ก็ได้แต่หวังว่าสักวันฉันนั้นจะเข้าใจ เพราะฉันตอนนี้มันเจ็บเจียนตายและฉันต้องทนอยู่กับความเสียใจ อยู่กับความเจ็บช้ำกับสิ่งที่คอยตอกย้ำให้ใจไหลมาก้าวไปวันนี้มันเจ็บ เจ็บจนทนไม่ไหว เจ็บจนแทบขาดใจ ช่วยบอกทีได้ไหมว่าฉันต้องทำยังไงเพื่อลบภาพเธอ ที่ติดอยู่ในใจ
โอ้โหดูเดือดนะครับเลือดพล่านเลยทีเดียว
อืม
คือดนตรีนี่ก็ถือว่าทำมาถ้าทำผมนะผมรู้สึกว่ามันก็กลมกล่อมดี
เขาเรียกว่าแนวอะไรพี่เนี่ย
มันจะออกเป็นร็อกร็อกแบบ emo หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
มันก็คือ
อยากดูเล่นสดเหมือนกันนะฮะ
น่าจะมันนะครับแต่ว่าจากที่ฟังแล้วเนี่ยคือ เครื่องดนตรีดีนะผมว่ากลองตีดีแล้วเครื่องอื่นก็คือเล่นแบบกระชับดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของการ arrange ผมว่าก็กลมกล่อมของมันดีนะครับมันก็โอเคเมโลดี้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นไงครับ
ร้องเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าเรื่องการร้องเนี่ยผมว่าเขามีกลิ่นคือเขามีกลิ่นของนักร้อง
ครับ
ที่แบบที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ดาโดฟินนี่ก็จะมีบางมุมคล้ายๆ
ครับ
อืม
นะอย่างหรือว่าจะเป็นอย่างที่แท็กวงเคลียร์นี่ก็คล้ายๆเหมือนกันมันก็จะมีบางสรุปง่ายๆครับว่าร้องดีกว่าผมอ่ะ
อืม
เฮ้ยบ้า
จริง แต่ว่าชื่นชมครับเพราะว่าเรื่องเนื้อเพลงก็ถือว่าคือผมว่ามัน ออกเป็นแบบ พูดถึงความรักมากกว่า
ครับ
ว่าความรักเนี่ยมันมีเรื่องของกลลวงเข้ามาเกี่ยวข้องมันทำให้แบบคนหลงไหลอะไรเงี้ยซึ่งผมว่า
อืม
ผมชอบเนื้อแบบนี้นะ
ครับ
ผมชอบมากกว่าการที่จะแบบเดินออกมาแล้วบอกว่าเอ้ยผมรักคุณคุณรักผมซึ่งผมว่าเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแล้วอ่ะ
ให้มีซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึง
ใช่มันให้มันได้คิดหน่อยให้มันได้ใช้สมองบ้างจะได้ไม่ฝ่อ
อ่า ไม่ใช่ว่าตอนนี้กำลังโดนอยู่นะครับอ๋อไม่มี
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
รวมๆแล้วก็เรียกว่าวงนี้เล่นดีทีเดียว
เบสเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับคือว่าอยู่คุมจังหวะทำให้วงเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีครับก็คือรวมๆกันออกมาแล้วเนี่ยน่าสนใจ
อ่าฮะ
ครับ
น่าดูอยากเห็นน้องเขาเล่นสดก็อยากเห็นอย่างเงี้ยครับอยากดูว่าเล่นสดจริงแล้วเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าติดก็คงไม่มีอะไรติด
ผมว่าอย่างนั้นแหละ ใช่ใช่ ครับผม
เป็นวงที่น่าสนใจครับอยากดูจริงๆว่า
ครับ
ครับก็ยังไงนะฮะถ้าใครที่ สนใจนะครับอยากจะโชว์ผลงานของตัวเองนะครับอยากจะปล่อยของนะที่ดูนี่อยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับส่งเข้ามานะครับส่งคลิปเข้ามาเยอะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
นะครับเพราะว่าพวกเราสามารถที่จะนำมาวิจารณ์หรือว่านำมาคอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่าถ้าโชคดีอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เราจะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาโชว์ที่นี่เลย
ไม่ มาโชว์เลยก็ได้นะ
นะครับส่งมาเยอะนะครับที่ www.facebook.com นะครับ /gmmmusic นะครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราอยู่ในช่วงที่ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของวงไหนเนี่ยเราจะอยู่กับวงนี้ทั้งอาทิตย์เลยนะครับกับช่วงที่มีชื่อว่า Daily Report นะครับเดี๋ยวช่วง
ก็คือเราเข้าจะไปกินอยู่กับเขาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นคือเราจะติดตาม
อ๋อ
เอามาออกทั้งอาทิตย์ใช่ทั้งอาทิตย์เลยนะครับถือว่าเยอะมากนะทั้งอาทิตย์เนี่ยก็เดี๋ยวยังไงติดตามได้ในช่วงหน้านะครับตอนนี้พักก่อนนะจ๊ะ
เบื้องหลัง ครับ